ปานเทพพัวพงพันธ์มือขวาของคุณสนธิ ลิ้มทองกุลเปล่งประกายให้ได้ยนกันเต็มตาผ่านรายการโหนกระแสมีกระแสชื่นชมล้นหลามว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวได้ดีทุกประเด็นทุกอย่างเคลียร์หมดทั้งยกย่องลุคการแต่งตัวของอาจารย์ปานเทพเหมือนยิปมันยอดมวยกังฟูของโลกโผล่มาสู้กับทนายปาเกียวทนายสายหยุดเพ็งบุญชูทนายความของทนายตั้มและปานเทพก็น็อกสายหยุดแค่ออกรายการครั้งเดียวเพราะพยานหลักฐานที่อาจารย์ปานเทพแพลมออกมาให้ดูบางส่วนนั้นมันชัดเจนว่าทนายตั้มมาฉ้อโกงซ้ำๆเป็นปกติธุระอย่างแน่นอนแต่ทนายปาเกียวไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้แล้ววันถัดมาเขาออกรายการซึ่งต้องดีเบตกับทนายเกิดผลแก้วเกิดซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มทนายอเวนเจอร์ต่อมาถูกเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มอเวจีคราวนี้ทนายปาเกียวโดนน็อกคาจออีกรอบด้วยหมัดหนักๆพูดช้าๆของทนายเกิดผลบางเวลาถึงกับสติหลุดแย่งทนายเกิดผลพูดจนพิธีกรต้องเบรกให้หยุดสายหยุดออกอาการหลุกหลิกนั่งกลอกตาไปมาไม่นิ่งเหมือนตอนเปิดตัวครั้งแรกๆเสียงเหน่อของทนายปาเกียวเริ่มหมดเสน่ห์ตอนนี้เริ่มโดนทัวร์ลงด่ากันขมถมเถ เพราะใครที่ฟังรายการดังกล่าวจะเห็นเลยว่าทนายปาเกียวเอาแต่แถแทกระดีจนสีข้างถลอกมากอกสามตะกร้า ถึงขนาดพูดว่าซื้อรถเบนซ์มีใบเสร็จ2ใบก็ได้ไม่ผิดจะเอาฮาไปถึงไหน แม้แต่ลั่นออกมาว่ามี่กับเตอร์ต้องเป็นผู้ต้องหาด้วยฟังคล้ายการขู่พยานในทันทีตรงข้ามกับทนายเกิดผลพูดนุ่มๆเชื่อดนิ่มๆว่า คดี71ล้านนั้นวิญญูชนก็รู้แล้วว่านี่มันคือการฉ้อโกงแค่โควต้าหวยรัฐบาลมันไม่มีจริงก็ชัดเจนแล้วว่าโกงพอจนแต้มขึ้นมาทนายปาเกียวก็ยังอ้างว่าจำไทม์ไลน์ไม่ได้หรือบอกจะขอไปถามทนายตั้มในคุกก่อน โซเชียลฟันธงทนายปาเกียวกับทนายตั้มศีลเสมอกันโดยแท้การตอบโต้ชี้แจงจึงหนักไปทางบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวถูถูไถไถช่วยกันสองแรงแข็งขันเพื่อจะเอาเงินคนอื่นโดยไม่ผิดกฎหมายโดยอาศัยการตีความกฎหมายแบบตะแบงไปเรื่อย ยิ่งทนายปาเกียวยกตรรกะว่ากฎหมายกับศีลธรรมเป็นคนละเรื่องกันก็เป็นเรื่องที่รับฟังยาก นักศึกษากฎหมายบางท่านคอมเมนต์ว่าอาจารย์สอนไว้ศีลธรรมและความยุติธรรมต่างหากที่เป็นรากฐานสำคัญของกฎหมาย อีกคนที่แอบช่วยทนายตั้มแบบพวกต้องมาก่อนก็คือหัวล้านขานกฎหมายทนายรัชพลศิริสาครที่โผล่หาแสงจะไปเยี่ยมทนายตั้มก่อนใครโพสต์ปั่นให้ทนายปาเกียวพองลมว่า1ทนายสายหยุดเท่ากับ10ทนายความแล้วชี้ด้วยว่าการให้โดยเสน่หาหรือให้เพื่อลงทุนไม่มีความต่างกันเลยเจอทนายนิด้าสรัญญาหวังสุขเจริญบุกไปคอมเมนต์ถึงบ้านว่ามันต่างกันคนละเรื่องเลยจ้า จึงเห็นได้ว่าในกลุ่มทนายอเวนเจอร์ก็มีทั้งคนดีคนชั่วปะปนกันไปโดยทนายเกิดผลดูแล้วไม่เข้าพวกชัดเจนขณะที่ทนายจุกรูมิตรแท้ทนายโจรอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์ตอนนี้ก็เอาแต่ถอยกรูดกรูดเคยด่าสื่ออาวุโสสนธิลิ้มทองกุลด้วยข้อความอันเป็นเท็จอย่างดุเดือดหลายกรรมหลายกระทงตอนนี้กลับลำบอกเขากับสนธิต่างคนต่างแยกย้ายเลิกแล้วต่อกันซะอย่างนั้นทั้งที่ความจริงสนธิลิ้มทองกุลยังคงเดินหน้าจัดหนักสุดซอยให้เลิกร้องจุกรูในปี 2568 ตัวทนายเดชาเองก็เคยพูดเองทนายตั้มพลาดที่ไปเปิดศึกกับสื่อแต่พอมาตัวเองกลับลืมกฎข้อนี้ไปอาจประเมินตัวเองสูงเกินจริงไปมากตอนนี้เลยโดนคนนิยามเจ็บแสบว่าสนธิความจริงมีหนึ่งเดียวเดชาความจริงมีนิดเดียวทนายจุกรูนากรอกับทนายหัวล้านขานกฎหมายใช้โหมดเดียวกันเพื่อนต้องมาก่อนแต่ทัวร์ลงทนายจุกรูหนักมากเพราะลีลาที่เขาคิดว่าดีอย่างการไปสำรากแขวะอาจารย์ปานเทพว่าหิวแสงอาจารย์ปานเทพก็ตอบนิ่มๆไปว่าทนายเดชาคุณรู้จักผมน้อยไป อาจารย์ปานเทพศึกษากฎหมายถึงขั้นขึ้นซักค้านในศาลให้ตัวเองไม่ต้องพึ่งพาทนายผลก็คือสถิติข่มทนายเดชามิตรเพราะอาจารย์ปานเทพไม่เคยแพ้คดีที่ตัวเองซักค้านเลย ขณะที่ทนายเดชาสู้คดีกับอาจารย์เคมีอย่างอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ก็ยังแพ้รัวๆซึ่งอาจารย์ออสก็เหมือนอาจารย์ปานเทพไม่เคยเรียนกฎหมายโดยตรงแต่ศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเอง กระแสแรงๆจากรายการโหนกระแสนับว่ามากเพียงพอให้ประชาชนรับรู้ว่า กองปราบปรามมีหลักฐานแน่นหนาขนาดไหนอาจารย์ปานเทพจึงประกาศยุติบทบาทแถลงข่าวรายวันแต่แค่นี้คนก็รับรู้แล้วว่าสำนักบ้านพระอาทิตย์เมื่อออกรบก็เปล่งประกายเจิดจรัสเฉียบคมสมคำร่ำลือว่าถ้าหากคนสำนักบ้านพระอาทิตย์ยืนที่สองก็ไม่มีใครกล้าเป็นที่หนึ่ง